เอาจริงจังครับจริงจังเล่าให้ฟังหน่อย
คือ ครั้งแรกมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเข้าห้องสอบเขียนกฎหมายวิชาแพ่งและพาณิชย์
วิชา นี่นะ
เข้าห้องสอบอ่านมาอย่างดีเลย ห้าข้อใช้เวลา3 ชั่วโมงข้อแรกพี่ทำเลยชั่วโมงครึ่ง
แล้วที่เหลือทำยังไงครับ
ที่เหลือก็พยายามเร่งสุดขีดอะแล้วไอ้สี่ข้อคะแนนดีหมดเลยไอ้ข้อแรกได้9 คะแนน คือเขียนไม่รู้จะเขียนยังไงเข้าไปมันตื่นเต้นปากกาสั่นนั่งนึกไม่ออกเลย
นี่คือประสบการณ์ของพี่เมย์
ใช่ใช่
ครั้งแรกที่เข้ามี
ครั้งแรกมันจะเสียวหน่อยนะครับ
ครับ ครั้งแรกเสื่อมครับแบนครับแบน
คือ แบน
ไม่ได้
เข้าห้องสอบมันกลัวตกกลัว
อ๋อแต่ ครั้งแรกที่เข้าสอบเนี่ยผมเห็นเพื่อนบางคนนะ ถือนาฬิกาปลุกเข้าไป ยกมือหน่อยดิครับคนที่ถือนาฬิกาปลุกเข้าไปครับ
พี่ไข่โมะค่ะพี่
เอาไปตั้งไว้ข้างล่างเพื่อจับเวลาห้องละ37 นาที ไม่เท่านั้นมีบางคน ถือพระพุทธรูปเข้าไป ใครอยู่ไหนครับคนที่ถือพระพุทธรูปเข้าไปครับ ยกมือด้วยครับ ยกสูงๆครับน้องจะได้เห็น
พี่หมิวค่ะพี่หมิว
เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับน้องอาจจะไปปรับใช้ตัวเองได้ สิ่งที่เหนือใจน้องเอาไปเลยครับเพื่อความชัวร์
พี่ตั้มเอาอะไรเข้าไปไหมคะเอาอะไรเข้าไปไหมคะ
ฮะ เวลาพี่สอบพี่ไม่อยากเรื่องนั้นที่เอาเข้าไป ปากกาน้ำเงินอย่างเดียว ลิควิดก็ไม่มีพี่ขี่ข้ามหมดเลย
บอกนึกว่าจะบอกเออเอาความรู้เข้าไปเอาจิตใจ
ไม่ หน้าอย่างกูมีความรู้เลยเห็นกูเต้นยิ้ม
ประธานกน้องมีความรู้ดิ
ฮะมีนิดนึงครับพอเอาตัวรอดได้ ตกลงคำว่าไอ้เกียรตินิยมเดี๋ยวพี่ตอบเองแล้วกัน น้องเต้นเกียรตินิยมก็คืออย่างที่พี่แอ๊กบอกเมื่อสักครู่บอกว่าคนได้เกียรตินิยมก็คือ จะต้องได้เกรดต่ำสุดคือ C ห้ามได้ด็อกเด็ดขาด ถ้าได้ด็อกเนี่ย หมดสิทธิ์ลุ้นเกรดหนึ่งเลย
หมดสิทธิ์
ได้แค่เกียรตินิยมอันดับสอง
เกรดสอง
ไม่เท่านั้นน้องห้ามตก วิชากฎหมายแม้แต่ตัวเดียว
สักวิชาเลย แล้วต้องได้75ขึ้นจะได้เกรดสอง
เกียรตินิยมอันดับสองเนี่ยต้องได้
ถ้า 80เกรดหนึ่ง
ไม่ใช่
80หรือ85 85
75เนี่ยขึ้นไป คือเกียรตินิยมอันดับสอง85ขึ้นไป
เกียรติอันดับหนึ่ง
คือเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ปีหนึ่งเรามีเกียรตินิยมหนึ่งประมาณ
หน้าศูนย์ลำปางเรามีนะคะเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเป็นพี่บัณฑิต
พี่บัณฑิต87 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะปีหนึ่งเรามีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งประมาณ5คน
ยอด
จากประมาณ
บางปีไม่มี
รวมพี่บัณฑิตแล้วรวมอะไรแล้วน่าจะประมาณเกือบ โอ้พันกว่าคน เอ้ยเกือบพันคนดิ500กว่าคน500 600อ่ะมีประมาณ5คน และประมาณ100กว่าคนเนี่ยเป็นเกียรตินิยมอันดับสอง นี่จริงจากที่รังสิตนะครับเพราะรุ่นพี่ยังไม่รู้เหมือนกัน
รอแหล่แล้วรุ่นน้อย
ต้องรอดูกันไป นะฮะ คำถามต่อไป นะถามพี่วินัย พรุ่งนี้สอบสัมภาษณ์ที่ไหนคะ
อ่ะ
ตึกนั้นนะคะ
ไม่ใช่ครับพี่วินัยครับตึกนี้
จริงเหรอ
สัมภาษณ์ตึกนี้ครับน้อง แต่ห้องนี้มีใครทราบไหมห้องไหนเอ่ย มีใครรู้ไหม
ชั้นสาม
ฮะ โอเคครับเดี๋ยวน้องๆพรุ่งนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปเองไม่มีใครรู้ทุกคนเลยนะฮะ โอเค น้องๆเนี่ยผมพี่เห็นนั่งตั้งใจฟังตอนเกียรตินิยมมากอยากได้กันไหม มีคนเดียวเองเหรอ มีใครอยากได้เกียรตินิยมบ้าง
พี่หมดหวังตั้งแต่แท่งตัวแรกแล้ว
มันก็ต้องมีการันตีสิใช่ไหม
น้องเขาอยากตกสองตัวเหมือนพวกผมครับ
น้องไม่อยากได้จริงเหรอ
น้องอยากได้เกียรตินิยมเลยเหรอ
พี่ยังอยากได้พี่หมดสิทธิ์ไปแล้ว
ถ้าน้องอยากได้เกียรตินิยมนะครับพี่แนะนำตัวแรกเลยนะ เขียนข้อสอบส่งเยอะๆเขียนส่งอาจารย์จะได้รู้ว่าเรา
เรื่องตีความปรึกษาพี่เมย์ได้20เต็ม
ใช่ผิดพลาดตรงไหนน้องๆจะได้เรียนวิชาแท่งหลักทั่วไปกับอาจารย์ สมยศเชื้อไทย
ป๋า เถาวัน
แจกร้านพี่ไม่เขียนพี่ก็เลยตก
พี่ก็ไม่เขียนพี่ก็ได้คะแนนข้อนั้นน้อยแต่พี่ไม่ตก อาจารย์จุมพล
อาจารย์สมยศเชื้อไทยนะฮะ ปีนี้น้องซื้อหนังสือนะ มีใครซื้อหนังสือยัง ปีนี้ไม่ทราบว่าจะเป็นสีอะไรเป็นรุ่นพี่เป็นสีส้ม
กับสีฟ้า
เล่มหนึ่งเป็นเล่มหนึ่งสีส้มของอาจารย์สมยศอีกเล่มหนึ่งเป็นของสีเป็นเล่มหนึ่งสีฟ้าเรื่องบุคคลของอาจารย์กิติศักดิ์กรกติ ฮะ
นั้นไปกับน้องอ่านหลายๆรอบพี่เมย์บอกพี่เมย์อ่าน7รอบ ใช่ไหม
เทคนิคครับ เทคนิคพี่เมย์
อ๋อเล่มอาจารย์สมยศจะเป็นเล่มเล็กๆครับเล่มไม่หนามาก
เล็กเหรอคะ
ก็
พี่ว่าไม่เล็กมาก
หมายถึงความหนาความหนาจะไม่หนามากก็อ่านได้หลายรอบเขาบอกเขาถือ
ถือว่า
ให้อ่านก่อนวันละทีแล้วจะผ่าน ไม่อ่านใช่ไหม คือพี่อ่านไปประมาณ6-7 รอบอะแล้วก็มีต้มกินมีหนุ่มเนาะ
เอามาเล็กได้ขนาดนี้
อืม มันจะมีกวางอยู่น้องจำไม่ได้ว่ากวางมันอยู่หน้าไหนถ้าน้องจำได้ขนาดนั้นก็ผ่านแน่นอน
ถ้าน้องขึ้นไปน้องก็เจอกวาง
กวาง
น้องจะเจอกวาง
กวางเหลียวหลัง
ไม่ใช่
ไม่เจอ
คือน้องจะต้องอ่านไปก่อนที่จะเข้าเรียนพี่แนะนำอันนี้จริงจังนะ
อืม
เพราะถ้าเกิดน้องเพราะอาจารย์สมยศจะเป็นคนที่พูดตามหนังสือทุกคำ นะ
เล่มส้มค่ะพี่แอม
เป็นตามหนังสือทุกคำจริงน้อง ให้น้องดู
พี่แอมโชว์ด้านหน้าโชว์ด้านหน้า
หน้าปกขาดแล้ว
ตกแห้งตรงนี้นะคะน้องมันตกแห้งค่ะ
เนื่องจาก
น้องอ่านไปก่อน
มันหงุดหงิด
อ่านให้จบเล่มก่อนนะอ่านจบเล่มเสร็จแล้วน้องก็มาเข้าเรียนแล้วน้องฟังยาย นะฮะแล้วน้องจะได้จริงๆเพราะว่าถ้าเกิดน้องไม่อ่านมาน้องจะไม่รู้เรื่องเลยแม้แต่คำเดียว พี่สาบานได้
พี่ confirm ด้วย
พี่สัญญาพี่สาบานได้เหมือนกัน
ไม่ต้องสาบานไม่ได้เข้า
ไม่ได้เข้าแต่งตัวเสร็จอาจารย์ก็เลิกสอนเรา
พี่นี่นะแต่งตัวเสร็จแต่งตัวยังไงครับเล่าให้น้องฟังหน่อย
อาบน้ำชั่วโมงครึ่งทาครีมอีกชั่วโมงกว่าแล้วก็ แต่งตัวอีกชั่วโมงหนึ่ง ก็เขาสอน3 ชั่วโมงแต่งตัวเสร็จก็ไปไม่ทันแล้ว
แล้วทำไง
ก็นอนเหมือนเดิม
แล้วมึงจะแต่งไปทำไม
แต่งตัวทำไม
โอ้โหไม่ไหวจริงนั่งเล่นเฟซบุ๊กถึงตี 5แต่งตัวถึงเที่ยง
เมื่อกี้อยู่ข้างนอกแม่งปะแป้งชั่วโมง เป็นชั่วโมงไง
เอาก็เดี๋ยวหน้าไม่เด้งหรือน้องไม่มาขอเบอร์โทรทำไงอ่ะ
หลับตาดิหลับตาดิ
น้องว่าพี่ไนท์สวยไหมครับ น้องว่าพี่ไนท์สวยไหม
ให้น้องตอบเขาถามน้อง
อย่า
สปอยอย่าเถียงไม่พูดอย่าพูด
เดี๋ยวถ้าน้องๆเล่น Facebook ใช่ไหม ถ้ามันจะมี
น้องใครมีเฟซบุ๊กพี่มั่ง ใครมีเฟซบุ๊กพี่มั่ง
อย่าไป add มาถึง
เดี๋ยวน้อง
ไป add
เอาไป add น้องไปแล้วก็ให้น้องดูคลิปที่พวกมึงทำอะไรกัน
ใครเคยเข้าโดมแก้ววิงแล้วโพสพี่ว่าพี่ชื่อฮันนี่ใครเข้าบ้าง
พูดถึงโดมแก้ววิง ใครเป็นหัวโจกยกมือหน่อย
อ้าว
อยู่ไหนเนี่ยหัวโจกอะ ฮะ อยู่ไหนครับ
แสดงตัวด้วยครับ
เอาไม่มา
เป็นไปไม่ได้
เวมาเตอร์ไปไหนอะเวมาเตอร์
ลุกขึ้นมาเลย อ้าวลุกยืนขึ้นยืนขึ้นโชว์ตัวหน่อย ทำไมถึงโดมแก้ววิงอ่ะถามดีกว่าอ่ะถามเลย ว่าทำไมถึงโดมแก้ววิงครับ ทำไมโดมแก้ววิง
ก็ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจเราเป็นชื่อกลุ่มอะค่ะ ก็ไม่รู้จะเอาชื่ออะไรก็เอาชื่อนี้
สิ้นคิดแล้วไม่ ได้แค่นี้ แล้วก็เห็นมีทำเสื้อเป็นกลุ่มด้วยมีใครใส่เสื้อโดมแก้ววิงบ้างยกมือสิ ไหนขอยกมือหน่อย โอ้โห โอเคน้องประสานงานไม่ดีมาก
ขอดูเสื้อพี่เมย์ขอดูเสื้อ
เดี๋ยวดูหลังไมค์แล้วกันน้องพี่เมย์เพราะว่าหมดเวลาแล้วเดี๋ยวจะมีกิจกรรมต่อไป โอเคนะครับงั้นเพื่อการเสียเวลานะครับขอขอบคุณพี่ๆที่มาให้สัมภาษณ์เรามากขอบคุณพี่นะครับ